65 ปี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สถาบันการศึกษาผู้นำด้านนวัตกรรมและการศึกษาระดับประเทศ ที่มุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษา ให้พร้อมเป็นผู้นำในยุคดิจิทัลและเทคโนโลยี ด้วยวิสัยทัศน์ The World Master of Innovation มุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางแห่งนวัตกรรม ที่ไม่เพียงแค่การเรียนการสอนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเป็นผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงในด้านการวิจัยและนวัตกรรมอีกด้วย
ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสจล.เป็นสถาบันที่มุ่งเน้นในการผลิต นักนวัตกร เรามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะทำให้น้องๆทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะสร้างนวัตกรรม ไปใช้จริง ดังนั้นในการขับเคลื่อนของสจล.เราจะมุ่งเน้นว่าน้องๆทุกคนจะต้องลงมือปฏิบัติ และผลงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีหลายๆผลงานที่ศิษย์เก่าของเราที่จบออกมาแล้วเนี่ยกลายมาเป็นผลงานที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเต่าบินก็ดีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของผลงานของสจล.สจล.เนี่ยก็คือมีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เครื่องมือกลาง อยากทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือให้น้องๆเข้าไปใช้ต่างๆ มากมาย ตอนนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มที่จะดึงเอา professor ชั้นนำมาที่สจล.นะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ตรงชุมพรตรงชายทะเลนะครับ เราก็จะให้ professor มาแล้วก็มาสอนนะครับ มาอบรมมาเป็น consult ให้กับน้องๆ เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาเรียนที่ลาดกระบังก็มีโอกาสที่จะสัมผัส กับ professor ชั้นนำ
ในสถาบันแห่งนี้ น้องๆ จะไม่เพียงแต่เรียนรู้ในห้องเรียน แต่ยังได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง โดยใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญจากภาคอุตสาหกรรม สร้างประสบการณ์เรียนรู้จากผู้ประกอบการตัวจริงในด้านต่างๆ เพื่อให้น้องๆ มีโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยี และแก้ปัญหาร่วมกับบริษัทชั้นนำ สร้างโอกาสสู่ความสำเร็จในเส้นทางอาชีพต่างๆ ในอนาคต การพัฒนางานวิจัยที่ไม่เพียงแต่คิดค้นองค์ความรู้ใหม่ๆ แต่ยังมุ่งเน้นการนำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาสู่การต่อยอด และนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อภาคเศรษฐกิจและสังคม ผ่าน Tech Accelerating Platform ที่เชื่อมโยงระหว่างผลงานวิจัยและภาคธุรกิจ โดยทำหน้าที่เป็นตัวเร่งการนำผลงานวิจัยจากห้องปฏิบัติการ ไปสู่การพัฒนาเชิงพาณิชย์ การส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมผ่านกลไก Holding Company ในสถาบันแห่งนี้เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ ที่เราเชื่อมโยงกับการส่งเสริมสุขภาพที่ดีสำหรับทุกคน การวิจัยของเรามุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ รวมถึงการพัฒนาโซลูชันที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและลดการใช้สารเคมี ซึ่งนอกจากจะช่วยให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ยังส่งผลดีต่อผู้บริโภคที่ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ สจล.สู่เมืองอัจฉริยะต้นแบบของประเทศ อีกหนึ่งความภูมิใจในการพัฒนา Smart City ให้สจล.เป็นต้นแบบในการเปลี่ยนแปลงด้านการพัฒนาเมืองด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย โดยการนำ Internet of Things หรือ IoT มาปรับใช้ในการจัดการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การจัดการระบบการจราจร การจัดการพลังงาน และการจัดการทรัพยากรต่างๆ อย่างยั่งยืน ซึ่งจะเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพของผู้คน และส่งเสริมคุณภาพชีวิตในเมือง เรามีความมุ่งมั่นในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ ผ่านการวิจัยที่มีคุณค่า การพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลก เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาของเราก้าวเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการพัฒนาในอนาคต ที่สจล.เรามีความเชื่อมั่นว่า อนาคตเริ่มต้นที่นี่ และเราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตและพัฒนาของทุกท่าน เพื่อสร้างสรรค์อนาคตที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน
อนาคตของทุกคนเริ่มที่นี่ และเราจะเติบโตและงอกงามไปด้วยกัน The World Master of Innovation.
เราจะร่วมมือกันก้าวไปข้างหน้าในโลกที่เต็มไปด้วยโอกาส และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้วยกัน 65 Years of KMITL The World Master of Innovation.